น้อยคอนแทคเธอเหลือบ่ Hi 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 คอนแทคเธอเหลือบ่ไม่เหลือเลยเหรอ ลืมซื้อคอนแทคอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง กำลังสิแต่งตัว แต่งหน้านะคะ แต่ว่าสิไปเฮ็ดผมอยู่สำนักงาน แต่งหน้าเพื่อเตรียม ตัว ซ้อมใหญ่ วันนี้มีซ้อมใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็มีไลฟ์สดด้วยนะคะ แต่บ่มั่นใจว่าไลฟ์สดแบบกลุ่มปิดหรือกลุ่มเปิดหรืออะไร เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เปียหน่อยนะคะ กำลังสิเคลียร์หน้าค่ะ เคลียร์หน้าแล้วก็แต่งหน้า สวัสดีนะคะ เจอกันเปิดวงวันที่สี่นะคะ สี่ตุลาคมนี้นะคะ อีก อีกห้าวัน ก็จะเปิดวงของหมอลำซาเหล่าบันเทิงศิลป์แล้วนะคะ ฝากติดตามผลงานหมอลำซาเหล่าบันเทิงศิลป์เนี่ยเด้อค่ะพี่น้อง แอร์คือบ่เย็นเนาะ นางเอกไฮกำลังอาบน้ำค่ะ เอ้ย ล้างหน้าแปรงฟันบ่ นึกว่าจะเช็ดหน้ารอ เช็ดหน้ารอเข้าห้องน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย หน้าสดแบบโทรมมากค่ะ หน้าโทรมแรง เพราะไม่ค่อยได้นอนนะคะ โอ๊ยไม่มีคนดูเลย